ทุกคนครับเหตุการณ์นี้นะครับผมเข้าเกม Free Fire มาแล้วก็มีน้องคนหนึ่งครับเชิญผมมาน้องคนนี้เคยเล่นในโหมดดูโอใน stream พี่เฟรมกับผมนะครับหนึ่งเกมแล้วเขาก็เชิญผมมาแล้วก็ชวนให้ผมครับไปเล่นสร้างห้องสองสองกับน้องเขาผมก็เลยไปครับเพราะว่าผมไม่มีอะไรทำแล้วผมก็เพิ่งเข้าเกมด้วยก็ไปดูกันครับคนดู
อยากให้มันรีบรีบซ้ำกันอ่ะ เสียงแมวเลยอ่ะ
Double kill.
เจ๊ อะไร
แล้วต้องขอโทษคนดูด้วยนะครับว่าผมอัดมาได้แค่แมตช์เดียวแต่ว่าพอจบเกมนะครับก็ เจ็ดหนึ่ง นะครับหนึ่งนั้นเขาอัดตัวนะครับก็เหมือน เจ็ดศูนย์ ครับคนดูก็เดี๋ยวผมเอาภาพขึ้นให้ดูนะนี่นะครับคนดูก็เป็นแมตช์ข้างล่างนะครับผมแต่แมตช์ข้างบนเดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังนะครับมันมีแมตช์สองครับแต่ทุกคนไปฟังดูกัน ผมลืมเปิดไมค์นะคนดูเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าผมพูดอะไรไปบ้างผมลืมเปิดไมค์ตอนอัดนะครับ
ไม่พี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 ่ไม่ควรแต่แรกอยู่แล้ว
กี้นะครับน้องเขาบอกว่าผมอ่ะเดินรอ snap ยืนรอนะครับผมอย่างทุกคนเห็นในคลิปแล้วครับแต่ผมขอโทษจริงๆครับผมอัดมาไม่ไม่หมดเพราะตอนแรกผมไม่ได้ตั้งใจจะอัดหรอกครับ
เอ้ามันเล่นกันเขาต้องเล่นอย่างนั้นหรือเปล่าพี่
ตอนนี้นะครับผมก็บอกน้องเขาไปว่าจะให้ผมกระโดดออกไปให้ยิงเหรอ น้องเขาเลยบอกว่ามันต้องเล่นอย่างนั้นกูตึบเลย
ไอ้ตั้นด้วยเล่นรีบเลยฮะ เล่นดีๆไม่เป็นหรอเปิดโคโน่ยิงได้ที่ไหนวะ กันมึงบอกผมดิใครเล่น
ตอนนี้มันด่าน้องคนที่เชิญผมไปเล่นด้วยนะครับ
มีใครเล่นบ้างอะ ไอ้เหี้ยเปิดโคโน่ยิงที่ไหนเขาเล่นวะ
นี่ทุกคนนะ
กันแล้วแล้วตอนที่เขาวิ่งไปทำไมมึงมึงมึงยืนรอมึงยืนยิงเลยอะกูเพิ่งขึ้นมากูยังไม่ทันอะไรเลยมึงรีบเกินเปิดแบบคือแบบเปิดโคโน่
โอเคครับคนดูผมตัดแล้วนะมันจะยาวเกินแล้วทีนี้นะครับ BlueStacks ห้าก็ได้หลุดออกไปนะครับแล้วผมก็เข้าไม่ได้เพราะว่าน้องเขาแบนคอมนะครับผมก็เลยเข้าในโทรศัพท์นะครับผมแต่ว่าผมไม่สามารถอัดคลิปให้คนดูได้เพราะว่าผมก็ในโทรศัพท์นี่แหละครับมันไม่สามารถอัดย้อนหลังได้นะครับผมหลุดไปแมตช์ที่สองแล้วผมเข้ามาก็แมตช์ที่ห้าแล้วนะครับผมแล้วน้องเขาก็บอกว่าฝั่งนู้นน่ะเล่นอัดตัวแล้วน้องเขาก็เลยเอา ยู เอ็ม พี ไปรูดคืนและตอนนี้มันมันน่าจะเล่นอัดตัวแล้วพี่ผมก็ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อก็คือกลายเป็นห้องอัดตัวแล้วนะครับและทีนี้สกอร์ก็แพ้นะครับผมก็ตามที่เห็น ทีนี้ก็แพ้นะครับแต่ว่าผมโดนอัดตัวกับน้องเขานะครับผมฝั่งนู้นสู้ไม่ได้หรอกครับถ้ายิงหัวเขาก็เลยเกลียนเข้าใจแหละแล้วเขาก็เชิญมา ทุกคนไปดูนะ เขาเชิญมาแล้วนะครับคนดูผมก็กดเข้าไปเลย
เป็นไงครับเด็กกระโปรงฮะไอ้เหี้ยแพ้กูไปดิเหี้ยสภาพไอ้เหี้ยขยะเน่าบูดดิควายเหมือนตึงอ่ะไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์ เหี้ยอะไรพูดดิสัตว์พูดดิน้อง
โอ้ ไอ้เหี้ย
พูด เหี้ยเหี้ยจอกไอ้สัตว์เกียนยังแพ้กูเลยสภาพเหี้ย
นี่แหละครับคนดูด่าเสร็จแล้วก็เตะกำลังจะเปิดไมค์เลยแม่งเก่าไปจริงนี่หว่านั่นแหละครับผมเข้าไปในห้องน้องเขาบอกว่าเออพี่พี่เล่นอัดตัวเลยนะผมก็เลยอัดตัวกลับแล้วทีนี้ก็หาว่าผมเกรียนอีกแล้วก็ด่าผมว่าเด็กน้อยมันอ่ะสิบสามผมสิบแปดเด็กน้อยไหมแล้วก็ขยะอะไรนะเน่าบูดเหรอกูฮาว่ะคนดูผมงงมากเลยคือผมไม่ได้หัวเราะเลยนะคือผมฮามากเลยตอนผมอยู่กับเพื่อนแล้วผมอยู่กับเพื่อนในดิสอ่ะเพื่อนในดิสผมยังฮาเลยคนดูว่าไงวะคนดูฮาเหมือนกันปะ